และสำหรับ episode นี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนิยาม ความหมายของความฉลาดทางด้านอารมณ์ รวมถึง 4 องค์ประกอบที่ช่วยเราเป็นคนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ หรือโมเดลของความฉลาดทางด้านอารมณ์ เรามาเริ่มกันที่นิยามความหมายของความฉลาดทางด้านอารมณ์ จากดร.เดเนียล โกลแมน เจ้าของทฤษฎีความฉลาดทางด้านอารมณ์ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ซึ่งท่านได้ให้นิยามความหมายเกี่ยวกับความฉลาดทางด้านอารมณ์ไว้ว่า Emotional intelligence is knowing how we and others feel, why we feel that way, and knowing what can be done about it. It is the ability to understand and use the power of emotions wisely. ซึ่งความหมายของความฉลาดทางด้านอารมณ์ก็คือ การที่เรารับรู้ได้ว่าตัวเราและผู้อื่นรู้สึกอย่างไร ทำไมตัวเราและผู้อื่นถึงรู้สึกเช่นนั้น และรู้ว่าเราจะจัดการกับคำพูดน้ำเสียงภาษากายของตัวเราเองอย่างไร ในขณะที่เราสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ซึ่งสามารถสรุปสั้นๆ ได้ง่ายๆ เกี่ยวกับความฉลาดทางด้านอารมณ์ก็คือ ความสามารถของตัวเรา ในการที่จะพยายามเข้าใจความรู้สึกของตัวเราเอง และความรู้สึกของผู้อื่น ขณะที่เราสร้างปฏิสัมพันธ์ เช่น พนักงานผู้ให้บริการกับลูกค้า พยายามที่จะเข้าใจว่าในขณะนั้นตัวเราเองและลูกค้ารู้สึกอย่างไร ทำไมตัวเราและลูกค้าถึงรู้สึกเช่นนั้น ใช้พลังงานทางด้านอารมณ์อย่างชาญฉลาด สรุปได้ง่าย ๆ ความฉลาดทางด้านอารมณ์ก็คือ ความสามารถในการที่จะจัดการกับภาวะอารมณ์ของตัวเอง ในการสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถยังคงรักษาสัมพันธภาพที่ดีต่อกันไว้ได้ เช่น หากเราต้องรับมือกับการร้องเรียนของลูกค้า ขณะที่ลูกค้ากำลังร้อนอยู่ การรับฟังอย่างตั้งใจ การแสดงสีหน้าอย่างเข้าอกเข้าใจ Empathize แสดงให้ลูกค้ารับรู้ได้ว่าเรารู้สึกเหมือนที่ลูกค้ารู้สึก Sympathize และรู้จักในการที่จะกล่าวคำขอโทษ Apologize เมื่อเรารับรู้ถึงสาเหตุของปัญหา และรับรู้ได้ว่าอะไรคือความจำเป็น needs อะไรคือความต้องการ wants อะไรคือความคาดหวัง expectation และลูกค้าอยู่ในอารมณ์ไหน mood ไหน emotions เราก็สามารถตอบสนองได้ตรงจุด เราแสดงความรับผิดชอบ own it แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า solve it และพยายามติดตามผลว่าลูกค้ากลับมาพึงพอใจ follow through ซึ่งหากเรามีความฉลาดทางด้านอารมณ์ในการรับมือกับการร้องเรียน และใช้พลังงานทางด้านอารมณ์อย่างชาญฉลาด ก็ไม่ยากเลยที่จะสามารถเปลี่ยนลูกค้าที่ไม่พึงพอใจ ให้กลายมาเป็นลูกค้าที่มีความพึงพอใจกับบริการของเรา